อะไรเนี่ย อ๋อ เออเกมกูจะเล่นหมดไหมเนี่ย ตรงนี้ตั้งกี่เกมวะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้โห ตั้ง9เกม เกมแรกอัน ข้างเกมแรกที่เป็น อัน เนี่ยไอเกมนี้กูยังเล่นไม่จบเลย เกมนี้กูยังเล่นไม่จบเลย กูโหลดเกมอื่นมาเล่นเพลินๆอีกแล้ว แล้วกูจะเล่นจบไหมเนี่ย Sword Art Online กูยังโหลดมาอีก แล้วเกมแต่ละเกมนี่เกมโคตรอนิเมะเลยนะ อันนี้ก็ เป็นตัว ที่แบบไว้ใช้กับตัวละครมาสคอตผมนะครับ ไว้แต่งตัวละครมาสคอตก็ เอาไงดี เฮ้ยงั้นเราเปิดคลิปก่อนก็แล้วกัน กูพูด ก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมครับ เพราะว่าผมมีดีเร เซอร์ Channel ครับผม ตอนนี้เราก็ มาอยู่กับ ช่องของผมที่แบบ กูจะเล่นเกมทุกเกมจบไหม ยอมรับจิตใจ กูทำใจไม่ได้ เฮ้ย เยอะ เยอะจริงๆ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเนี่ยเกมพวกเนี้ย ผมบอก ไว้แล้วใน คลิปของบอันของในที่ผมลงคลิปไปก็นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง ฮะ นี่คลิปโอ้ย อุ้ย ลืมไปไม่มีสัญญาณ <laughs> ไม่มีสัญญาณโทษที สัญญาณหมด เนี่ยมาละ สัญญาณมาละ เนี่ยมันก็จะเป็นแนวอย่างเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวอะไร ใครใส่อะไรไว้อ่ะจึ๊บ ก็เนี่ยจะเป็น อย่างเงี้ย คลิปไหนล่ะนี่คลิปนี้ผมบอก ไว้เลยว่าหลังจากนี้ก็คือจะสลับไปเล่น Fairy Tail ครับ ก็มันจะมาเป็นแถวแรกเลยอะสลับเป็นของ Fairy Tail แทน คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ มา ให้ดูว่าผมจะเล่นเกมอะไรต่อไปมั่ง <laughs> ชื่อ ไอเกมนี้ผมเล่นไปเพลินๆนะครับเพื่อเล่นเพื่อความสนุกก็เล่นไปก็เลเวลขึ้นไปเยอะอยู่เหมือนกันเกมนี้ด้วย เดี๋ยวค่อย ให้ดูก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยเล่นให้ดู แต่ก่อนอื่นคือเล่นเกมไอตัวที่อยู่ข้างบนนี้ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวผ่านแถวของ Fairy Tail เสร็จปุ๊บผมก็จะมาเล่นไอพวกเกมอื่นมั่ง ครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งใต้คลิปด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ บ๊ายบายครับ